สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะเข้าสู่การรีวิวรถจากศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ค่ะ วันนี้นะคะเก๋อยู่กับพี่บิ๊กเบิ้มของเราอีกแล้วกับ Toyota Commuter นั่นเองค่ะ ต้องบอกก่อนว่า Toyota Commuter นะคะ จริงๆเขามีจุดกำเนิดมาจาก Toyota Hiace ค่ะ โดยมีการผลิตครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แต่ว่าเป็นที่รู้จักในไทยเนี่ยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นะคะ โดยจะมีนำเข้าไทยทั้งหมด สาม รูปแบบด้วยกัน นั่นก็คือ Toyota Hiace แล้วก็ Toyota นะคะ Commuter ซึ่งเป็นรถตู้หลังคาสูงค่ะ และสำหรับ วี ไอ พี ก็จะเป็น Toyota Ventury นั่นเองค่ะสำหรับรถที่เราจะแนะนำในวันนี้นะคะ อยู่ในกลุ่มของ Gen ที่ ห้า โดยมีการเปิดตัวครั้งแรกนะคะในปี สองพันห้า ค่ะ วันนี้นะคะเกดจะพาทุกคนค่ะมาทำความรู้จักกับเจ้าคันนี้เลย Toyota Commuter นะคะ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี รถปี สองพันสิบหก ค่ะ ราคาป้ายแดง หนึ่งล้านสองแสนแปดพัน บาทค่ะ พี่บิ๊กเบิ้มของเรานะคะ กระจังหน้าจะเป็นตัวโครเมียมแบบนี้เลยค่ะ แล้วมาพร้อมกับช่องลมสีดำด้านหน้า สำหรับตัวไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นตัวฮาโลเจนค่ะ และยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าอีกด้วยค่ะ ต้องบอกก่อนว่ารถของเราเป็นรถสวยค่ะ สภาพเกรด A เกรด A ยังไง ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อดัดแปลงหรือว่าไฟไหม้ ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญยังสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้อย่างถูกต้องค่ะ จุดแรกนะคะสำหรับรถตู้ที่เกดจะพาทุกคนไปดูนั่นก็คือบอดี้ส่วนด้านหน้าตรงนี้นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าบอดี้ของพี่บิ๊กเบิ้มคันนี้สภาพจะสวยขนาดไหน มาดูกันเลยค่ะ และนี่คือบอดี้ด้านหน้าตัวรถนะคะกับ Toyota Commuter ค่ะ คุณขาสภาพเดิมๆเลยนะคะ โดยคันนี้รถตู้ส่วนใหญ่ด้านหน้าก็จะเป็นบอดี้แบบนี้นะคะ ทุกอย่างสภาพเดิมสติกเกอร์มอกเลขตัวถังจะอยู่ใต้นี้นะคะ จุด mark จากโรงงานอ่ะ นี่ทุกอย่างคือสภาพเดิมๆหมดเลยค่ะ สภาพโอเคเลยนะน็อตนี่น็อตฝากระโปรงก็สภาพเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ อย่างที่บอกว่ารถของเราทุกคันคัดสรรคัดคุณภาพมาอย่างดีค่ะ เป็นรถคัดสภาพเกรด A ถ้าคุณนะคะมาดูรถด้วยตัวเองรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ สภาพสวยแบบนี้เลย ดูกับด้านหน้ากันไปแล้วนะคะขยับมาดูด้านข้างตัวกระจกมองข้างจะเป็นสีดำค่ะ และสำหรับตัวล้อมีการเปลี่ยนมาใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กค่ะ ขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ ยางนี่เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะ ยางก็ถือว่าใหม่อยู่นะคะ มาดูกับตัวประตูกันบ้าง อ่า ฟิว เฮ้ย สวยมากเลยอ่ะคุณนะคะ ประตูอะไรต่างๆ ซับในประตูไม่ว่าจะเป็นรถตู้เห็นไหมคะ น็อตอะไรต่างๆ ก็สภาพเดิม แบบนี้เลยค่ะ เฮ้ย สวย สวยดูดี เลิศ เลิศ นี่ค่ะ คือ เอ้ย เป็นระบบดูดที่ไม่ใช่ดูดดูดอยู่เมื่อกี้ เป็นระบบดูดอยู่นะคะ ไม่ดูดเหรอ ไม่รู้ ดูด ไม่เห็นใส่หัวก็ ก็เราว่ามันดูดอยู่ อ่ะ ให้ดูอีกรอบหนึ่ง คือไม่ต้องออกแรงเยอะ เวลาปิดคุณก็แค่ดันไปอย่างนี้ ฟึบ นี่ เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็ นี่ ระบบดูดอัตโนมัติค่ะ เขาก็จะเข้าของเขาอย่างนี้ ไม่ต้องใช้ความรุนแรงนะคะ ปิดเบาๆค่ะ ประตูก็สนิทเหมือนกัน มาดูกับด้านหลังกันบ้างค่ะ สำหรับกระจกด้านหลังก็จะเป็นระบบไล่ฝ้า มีไฟเบรกที่สาม กระจกเป็นระบบไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนค่ะ แล้วก็คันนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดด้วยกัน อ่า เฮ้ย เปิดง่ายนะ มือข้างเดียวก็เปิดได้ <laughs> นี่คือต้องมีความสามารถพิเศษในการที่แบบว่าตัวอ่อนด้วยนะ เอาจริง ด้านหลังก็จะมีพื้นที่ในระดับหนึ่งนะ ในการที่แบบวางกระเป๋าเดินทางแบบแนวตั้งได้แบบนี้นะคะ คืออันนี้ดูด้านหลังคือจะบอกว่าสภาพเบาะสวยมากเลยอะ และนี่ก็คือรอบๆตัวรถนะคะสำหรับเจ้า Toyota Commuter เดี๋ยวเก๋จะพาทุกคนไปดูด้านในตัวรถกันต่อเลยว่าสภาพจะสวยขนาดไหน ไปดูด้านในกันเลยค่ะ และนี่คือด้านในตัวรถนะคะ จะบอกว่าด้านในคือดูแบบดูใหม่ดูสวยมากคุณคะแล้วดูเบาะเบาะนี่คือแบบ วี ไอ พี มากเบาะนี่เหมือนนั่งโซฟา จริง เหมือนนั่งแบบเก้าอี้แกเหมือนนั่งโซฟา นั่งสบายมากนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วตรงกลางตรงนี้นะคะ คุณก็ยังจะสามารถเอาไว้แบบวางของวางกงวางแก้วต่างๆได้ แต่ถ้าเกิดว่ามีผู้โดยสารมีคนนั่ง คุณก็ยกเบาะขึ้น แบบนี้นั่งได้อีกหนึ่งคนค่ะนะคะ สบายมากๆ ตัวนี้นะคะ เกียร์ที่ได้จะเป็นเกียร์ manual ค่ะนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเครื่องเล่นแบบหน้าจอ touch screen เล่นวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ต่างๆได้นะคะ ใส่ อุ้ย ใส่แผ่นดิส นี่มีซ่อนแผ่นดิสไว้ด้านหลังแบบนี้ นี่ เอาเอาใส่เข้าไป
ดูทีวีได้ด้วย
เอ้ย ดูทีวีตรงนี้ ดูทีวีได้ด้วย แล้วก็มีจอด้านหลังเป็นตัวแบบจอมอนิเตอร์ด้านหลังเอาไว้ให้คุณแบบว่า ดูทีวีเชื่อมต่อต่างๆได้ คือเลิศเลยนะ ดิฉันก็แกะของเขาไปทั่วนะคะ เฮ้ย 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 ดูทีวี ข้างหน ก็ดูได้ นะคะแต่บางคนบอกโอ๊ยฉันนั่งข้างหลังแล้วฉันจะดูยังไงข้างหน้า ข้างหลังมีจอด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างหลังแต่อันนี้เดี๋ยวเราดูโซนด้านหน้ากันก่อนเลย คือตื่นเต้นไง วี ไอ พี มากๆจริงคุณนะคะด้านล่างตัว เอ ก็จะเป็นแบบ แมนนวลทั่วไปปรับทิศทางลมปรับระดับความแรงความเย็นต่างๆได้นะคะนี่ก็จะเป็นพัดลมของโซนด้านหลังเป็นไฟของโซนด้านหลังแบบนี้ อันนี้อะไรอะ ลอง เอสอ๋อเป็นไฟโซนด้านหลังแบบนี้ นี่ ว้าวมาก แล้วก็ดิฉันอยากโชว์อยากโชว์มาก แล้วก็บอกว่าทำไมต้องโชว์ดิฉันอยากโชว์นี่ อยากโชว์มากค่ะคุณคะ อันนี้คือด้านจอดูเบื้องหลังกันไปก่อน เดี๋ยวเราจะพาไปดูเบื้องหน้า ฉันชอบความที่เขาว่าเก็บซ่อนไว้ในแบบในตัวรถแบบคือเลิศมากค่ะ ตื่นเต้นจริง เพราะว่าปกติเราไม่ค่อยเจอ Commuter ที่แบบหรูหราขนาดนี้นะคะ แล้วด้านล่างก็จะเป็นช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์นะคะ แบบนี้เลย ถือว่าเลิศอะที่วางคงวางของที่ใส่เอกสารอะไรต่างๆค่ะ และคันนี้รถปี สิบหก ไมล์อยู่ที่ สี่หมื่น มีการเข้าศูนย์อะไรเช็คระยะตลอดด้วยนะนี่นะคะ เห็นไหมมีการเข้าศูนย์อย่างดีนะคะ ไมล์สี่หมื่นเท่านั้นถือว่าผ่านการใช้งานน้อยและสภาพด้านหลังคือสวยมากคือว้าวมาก คือจะบอกว่าแค่เห็นด้านหน้ายังรู้สึกว้าวขนาดนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังคือจะบอกว่า วี ไอ พี หรูหรา Luxury มากๆนะคะ เชื่อว่าตอนนี้หลายคนอยากเห็นแล้วแหละ เก๋ก็อยากไปเล่นแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อเลยค่ะ กำลังเพลิดเพลินเลยค่ะกับร้านข้าวขาหมู แล้วคือมาดูช่วงบ่ายตอนนี้ที่ยังแบบว่ายังไม่ได้ทานข้าวอ่ะ ก็คือแบบตอนนี้นั่งไปน้ำลายไหลไปนะคะ คือจะบอกว่า วี ไอ พี มากๆ คุณขาดูพื้นที่กว้างขวาง เบาะนั่งสบายมากๆ เบาะนี่เหมือนนั่งโซฟา มีที่วางแขนต่างๆ แบบนี้ด้วย สบายจริงๆ แล้วก็คุณสามารถที่จะเดินเชื่อมต่อไปด้านหลังได้แบบสบายนะคะ เบาะคือแบบสภาพสวยไม่มีรอยแตกรอยขาดใดๆทั้งสิ้น คือแบบทำมาดีมาก และอย่างที่บอกว่าตัว Commuter เนี่ยเป็นรถตู้หลังคาสูง เวลาเดินเข้าเดินออกอะไรต่างๆ เนี่ยก็สะดวกสบายนะคะสำหรับตัวแอร์คุณคุณดูแอร์ค่ะ แอร์เขาก็จะเป็นของแบบแต่ละที่นั่งแบบนี้เลยนะคะเขาแบบเหมือนแอร์อะไรนะเหมือนแอร์รถบัสนะคะหรูหรามากมีไฟของแต่ละที่นั่งเนี่ยสามารถเลือกเปิดปิดได้แบบนี้ เห็นไหมคะ ยังไม่หมดก็จะมีไฟโซนตรงกลางของผู้โดยสารอยู่แล้วด้วยนะคะ แต่สิ่งที่ดูเรารู้สึกว้าว ว้าว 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 <laughs> ว้าวมากๆคือนี่ เหมือนนั่งอยู่ใน home theater คุณนะคะ เหมือนนั่งอยู่ในห้อง home theater คือแบบหน้าจอใหญ่มาก เป็นจอซัมซุงด้วยคือแบบ จอใหญ่กว่าทีวีที่บ้านฉันนี่ค่ะ <laughs> จริงๆ แล้วคือคมชัดด้วยนะ ความละเอียดคือคมชัด บางคนบอกว่าเวลาแบบดูทีวงทีวีเชื่อมต่อสัญญาณในรถอะดูไม่ชัดหรอกภาพแบบภาพนี่คือแบบคมนะ ภาพสีอะไรคมชัดมาก แล้วเวลาสั่งงานเขาจะมีรีโมทนะคะ ตัวนี้เอาไว้เปลี่ยนช่องได้อะเปลี่ยนช่องจากหน้าจอด้านหน้านะ เอาไว้เปลี่ยนช่องแบบนี้ เปลี่ยนช่องได้ค่ะนะคะ นี่เป็นไง แล้วก็อีกอันนึงก็จะเอาไว้แบบปรับวอลลง volume ต่างๆได้ คือใช้งานง่ายมาก แล้วจอใหญ่มาก คือดูแบบคนที่นั่งข้างหลังก็สามารถแบบเก็บรายละเอียดของภาพได้ เอาเลยนั่งสบายจริงๆนะคะ ขยับลงมาด้านล่างตรงนี้ค่ะนะคะ ก็จะเป็นที่วางแก้ววางขวดน้ำต่างๆ มีที่เก็บของนะคะต่างๆ แบบนี้ด้วย ตรงนี้ก็จะแบบอาจจะนั่งเพิ่มได้หรือว่าจะไว้วางเท้าก็ได้นะคะ สะดวกสบายเช่นเดียวกัน ต้องบอกว่าหรูหรามากๆ และคันนี้คือได้ม่านรอบคันลำโพงเครื่องเสียงคือจัดเต็มมากๆนะคะ หรือใครอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศหน้าตรงหน้าต่างก็สามารถเปิดได้แบบนี้นะคะ สวยมากคือบอกเลยอะใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังคุณขาว้าวคุณขาคือเห็นผ่านจอตอนนี้หลายคนอาจจะแบบก็ธรรมดา อยากให้คุณได้ลองมาดูพิสูจน์ตัวรถจริงๆเหมือนเก๋แล้วคุณจะแบบตื่นตาตื่นใจ คือจะบอกว่าเก๋ก็รีวิว Commuter หลายรุ่นนะ แต่รุ่นที่แบบว่า วี ไอ พี และหรูหรา luxury ขนาดนี้ว้าวขนาดนี้คือเพิ่งเห็นเหมือนกัน คือจัดเต็มมากนะแล้วทำออกมาได้ดีได้สมบูรณ์แบบเหมาะสำหรับในเรื่องของการเดินทางไกล ในเรื่องของการขนส่งท่องเที่ยวอะไรต่างๆ คือตอบโจทย์เลยค่ะคันนี้ ที่สำคัญคุณคะคันนี้เป็นรถ เอ็ม ทู เอ็ม นะคะเป็นราคาพ่อค้าตัดพ่อค้า พอได้ยินคำว่า เอ็ม ทู เอ็ม ปุ๊บ ทุกคนจะแบบ เฮ้ย ทุกคนจะต้องตั้งใจตั้งตารอราคาแล้วค่ะ เพราะคุณจะได้รถสวยคลาสสภาพเกรด A คันนี้นะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ล้านสองใครสนใจราคานะคะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทได้หมดเลย ได้ทุกอย่างที่คุณเห็นณตอนนี้เลยหน้าจงหน้าจออะไรต่างๆ ที่นั่งเบาะเบออะไรต่างๆ คือคุณได้ครบเซตแบบนี้เลยค่ะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นาน สอง ปีขับฟรีนะคะ เก้าสิบ วันมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศด้วยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงมีโปรช่วยผ่อนนาน สิบ เดือน ดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เลือกระยะการผ่อนได้ยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือนหรือว่า แปดสิบสี่ งวด ลูกค้าที่ไม่มีเครดิตก็ได้รับมีสิทธิ์ได้รับดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ราคาสุดว้าวแบบนี้ไม่เอาไว้หรอ ใครสนใจนะคะ inbox มาได้เลยที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเราค่ะ และใครที่บอกว่าอยากจะดูเป็นรุ่นอื่นเพิ่มเติมนะคะ ฝากกับช่อง YouTube ของเรานิดนึง เราก็จะมีการรีวิวรถรุ่นต่างๆ แบรนด์ต่างๆนะคะ ผ่านทางช่อง YouTube ของเรากับโตออโต้คาร์ Channel เข้าไปกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งและฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันด้วยค่ะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะกับ TikTok ค่ะ คุณค่ะ คุณอย่าเพิ่งดูละครค่ะ ติดละครนะเราเนี่ย <laughs> กับ TikTok ของเรานะคะโตโต้คาร์ก็สามารถเข้าไปกดติดตามกันได้นะคะเอาเป็นว่าฝากไว้เลยคันนี้กับ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี รถปี สองพันสิบหก นะคะ นี้หมดหน้าที่ของเก๋แล้วเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ดูหนังต่อก่อน บาย